ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มาພົບພໍ້ກັບຊ່ອງสาวลาวใต้ในต่างแดน คลิปนี้ก็ตื่นตั้งแต่เช้าๆ ເລີຍ ຟ້າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສະຫວ່າງ. สาวพันธุ์กำลังสิเดินทางไปหาแฟนเนาะ <laughs> เอิ้นแฟนได้เต็มปาก เมื่อก่อนนะสาวพันธุ์ก็สิเอิ้นว่าผู้บ่าวเนาะ FC ก็เลยถามว่า ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເອີ້ນວ່າແຟນເລີຍ? ເມື່ອກ່ອນสาวพันธุ์ก็สิคิดว่าเบิ่งใจกันไปก่อนหั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จั่งใดก็ฮู้จักกันมาก็เกือบปีแล้วหั้นนะ สาวพันธุ์ก็เลยว่า ก็เอิ้นแฟนเลยซะ แล้วก็บ่ปิดบังใบหน้าแล้ว คลิปนี้ FC ก็สิได้เห็นใบหน้าแฟนใหม่ของสาวพันธุ์แล้วเนาะ สาเหตุที่ว่าบ่ได้เปิดเผยตอนนั้นหั้นก็คือว่าสาวพันธุ์คิดว่ายังฮู้จักกันบ่ทันได้ດົນ และอีกสาเหตุหนึ่งหั้นก็คือว่าเขาน่ะบ่ทันได้บอกลูกสาวของเขาว่าเขาว่ามีแฟนใหม่ ย้านลูกน่ะเสียใจ แล้วก็บ่พร้อมที่จะบอกลูกหั้นนะ ก็เลยแบบว่าเก็บไว้ก่อน พอฮู้จักกันระยะหนึ่งแล้วเนาะ เขาก็ได้บอกลูกสาวเขาว่าเขาน่ะมีแฟน และลูกสาวเขาก็โอเค แฟนของสาวพันธุ์เนาะ เพิ่นก็ฮู้ว่าสาวพันธุ์น่ะเฮ็ดยูทูบอิหยังหั้นนะ เขาก็เบิ่งอยู่จั่งซี้นะ เขาก็เลยบอกว่า ถ้าเธออยากถ่ายวิดีโอฉันน่ะ ฉันก็บ่ว่าหยังนะ แต่สาวพันธุ์ก็ตอบโอเค โอเค แต่ก็บ่ได้แบบ บ่ได้เปิดเผยหน้าเขาหั้นนะ เพราะว่าก็ยังบ่ทันได้พร้อม พอมาฮอดมื้อนี้แล้วนะ สาวพันธุ์ก็เลยว่า มันก็บ่มีหยังเสียหายหั้นนะ เฮาก็ฮู้จักกันมาก็เกือบปีแล้ว มองในอีกมุมหนึ่งก็คือว่า การที่เฮาคบไผจักคนหนึ่งหั้นนะ ถ้ามันบ่แม่น ถ้ามันบ่ใช่ ถึงเวลามันก็ต้องแยกย้ายกัน มันก็เป็นเรื่องของอนาคตหั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้สาวพันธุ์รู้สึกว่ามีความสุขที่ว่าเขาเข้ามาในชีวิต เขาเป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจเฮาตลอด แล้วก็ซัพพอร์ตสาวพันธุ์หั้นนะ อันใดที่เขาสามารถช่วยได้เขาก็ช่วย การเดินทางรอบนี้ของสาวพันธุ์ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ ก็บ่มีปัญหาคือรอบที่แล้ว มันเป็นการดีเนาะ เวลาเฮาออกไปเดินทางคนเดียวหั้นนะ ไปประสบปัญหาหั้นนะ เฮาก็สิได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ แฟนของสาวพันธุ์ก็สิเป็นคนจองรถไฟให้เนาะ รถไฟทั้งสองต่อเลย แล้วก็ แต่ว่าอูเบอร์นะ สาวพันธุ์สิเป็นคนจองเอง เพราะว่ามันต้องใช้โลเคชันของสาวพันธุ์ และรอบที่แล้วก็คือแฟนจองให้ และเกิดข้อผิดพลาดเนาะ ก็คือว่าคนขับรถอูเบอร์นะ เขาหาสาวพันธุ์บ่พ้อ แล้วก็เสียเที่ยวที่สาวพันธุ์ต้องแบบไปจองอูเบอร์คันใหม่หั้นนะ มันก็ใช้เวลา รอบที่แล้วสาวพันธุ์ก็เลยตกรถไฟเนาะ ก็ต้องได้เสียเงินซื้อตั๋วรถไฟใหม่ Merci. Cut the hair, but don't cut the bread. Very strange นะ
No?
Ah, it's short here, but it's wrong here.
It's something usual in Europe.
Really?
Many guys, they
มันเป็นเรื่องแปลกมากเลยที่ว่าแฟนเก่าของสาวพันเนาะชื่อซอน แต่ว่าแฟนใหม่ของสาวพันชื่อแซม ตอนรู้จักกันใหม่ๆเนาะเขาบอกว่าเขาชื่อแซมสาวพันก็เลยอ่ะนี่มันชื่อคล้ายๆกันแท้พี่สาวที่เฮ็ดงานนำกันเลาก็สับสนเวลาเราเอิ้นเนาะก็คือแบบชื่อคล้ายๆกันอะนะเวลาสิถามข่าวว่าเออเป็นจั่งใดคนนี้จั่งหั้นนะก็คือเอิ้นชื่อผิดสาวพันกับผู้ชายคนนี้ก็คือว่าอายุห่างกัน20 ปี ที่แรกก็คิดว่าสิพอแล้วเนาะกับผู้ชายที่ว่าอายุหลายกว่าเราตอนผู้ชายบอกอายุเขาเนาะสาวพันก็โอ้ยอีกแล้วบ่จั่งซี้นะผู้ชายก็เลยบอกว่าเป็นหยังสาวพันก็เลยบอกว่าโอ้ฉันคิดว่าฉันสิพอแล้วกับคนที่ว่าอายุหลายกว่าฉันจั่งซี้นะฉันกำลังมองหาผู้ชายที่แบบว่าอายุห่างฉันประมาณ5 ปี 6 ปี เขาก็แอบนอยๆไปหั้นนะแต่สาวพันก็คิดว่าเออบ่เป็นหยังหรอกแต่ว่าฉันมักทัศนคติของเธอฉันมักนิสัยของเธอเดี๋ยวเราแบบคุยกันไปเรื่อยๆก็ใช้เวลาคุยกันประมาณ4 เดือนนี่แหละก็จั่งได้พ้อหน้ากัน หลังจากมื้อแรกที่ได้พ้อกันเนาะผู้ชายก็บอกว่าเธอเป็นแฟนฉันได้บ่หั้นนะตอนนั้นสาวพันก็ลีลาเนาะบ่ยอมตอบตกลงแต่ว่าพอพ้อกันเจอกันเดตกันครั้งที่สองก็คือแบบว่าเออโอเคเดี๋ยวเราแบบคบกันเป็นแฟนอันนี้ก็คือเป็นบ้านที่ว่าเขาอยู่เนาะมันเป็นอพาร์ตเมนต์สองชั้นเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้เดือนหนึ่งเนาะแล้วก็แบบว่ามันเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าหั้นนะเขาก็คือแบบซ่อมแซมแต่ว่ามันก็บ่ทันแล้วหั้นนะก็ยังแบบปรับปรุงอยู่นะผู้ชายก็เลยถามว่าเออเธอโอเคบ่จั่งซี้นะบ้านฉันมันบ่ทันได้แล้วสาวพันก็เลยบอกว่าโอ้บ่เป็นหยังฉันแบบฉันอยู่ได้บ่มีปัญหา
อันนี้
หลังจากนั้นผู้ชายก็พาไปทัวร์เนาะเมืองที่ว่าเขาอยู่หั้นนะว่าสภาพเป็นอยู่ในเมืองเขามันเป็นจั่งใดเพื่อว่าในอนาคตเนาะสาวพันอยากแบบมาอยู่นี่อยากตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่นี่หั้นนะเขาก็เลยถามว่าเออเธอมักบ่สาวพันก็มักเนาะเพราะว่ามันเป็นเมืองที่แบบบ่ได้ใหญ่แรงแล้วก็บ่วุ่นวายหั้นนะแล้วก็บ่ได้แบบเป็นเมืองน้อยหรือว่าเป็นบ้านนอกอิหยังหั้นนะก็คือแบบ perfect สำหรับสาวพันเลย แต่เราก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะว่ามื้อใดเราสิได้มาอยู่นี่หั้นนะก็คือแบบว่าเออมาเบิ่งซื่อๆหั้นนะในอนาคตมันก็ยังอีกยาวไกล เนื่องจากว่าสาวพันน่ะบ่ได้เฮ็ดงานแล้วเนาะอยู่บ้านผู้เดียวมันก็คือแบบหดหู่สภาพจิตใจมันก็บ่โอเคหั้นนะผู้ชายก็เลยถามว่าเออเธออยากมาหาฉันบ่หั้นนะฉันสิไปเฮ็ดงานอยู่อิตาลีเดี๋ยวฉันสิพาแบบไปเปิดหูเปิดตาช่วงนี้สาวพันก็รอนับมื้อกลับไทยเนาะก็เลยบอกว่าเออโอเคโอเคก็เลยว่าเออลองมาเบิ่งย่างเลาะไปเลาะมาเนาะสาวพันก็เลยถามว่าเออในเมืองนี่มันมีร้านเอเชียบ่มีร้านขายของไทยบ่เพิ่นก็บอกว่ามีอยู่เนาะแล้วก็พาย่างไปเบิ่งมันก็เป็นร้านเอเชียร้านน้อยๆเนาะแต่ก็ว่ามีครบเกือบทุกอย่างหั้นนะก็พอได้แก้ไขได้อยู่สาวพันก็ได้ซื้อขนมกับมาม่าเนาะเพราะว่าสิไปประเทศอิตาลีหั้นนะเผื่อว่าผู้ชายไปเฮ็ดงานสาวพันอยู่ห้องซื่อๆจั่งซี้นะสาวพันสิได้ต้มมาม่ากินก็กันตายไว้ก่อนเนาะย้านว่าอาหารเขาบ่ถูกปากเราหั้นนะเพราะว่ารอบที่แล้วที่ว่าสาวพันไปประเทศเยอรมันหั้นก็คือแบบว่าช็อกกับอาหารหั้นนะแบบว่าเราบ่เคยกินบ่ชินหั้นนะมันก็แบบว่า กินน้อยหนึ่งมันก็อิ่ม รอบนี้เราก็เลยต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนเนาะ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็ขอให้มีมาม่าติดถุง ก่อน
You try to make yourself handsome?
You want me to be serious?
No.
Try it before.
Why?
Try before saying it's very good.
I said look very good.
Yeah, but try it before saying it looks very good.
I didn't say taste very good. I said look very good.
But I want
So
to say something against, okay? I can be
everybody look. Everybody look, my boyfriend.
Really? Why?
He like to against me.
I guess they think, oh, he's too old for that woman. I'm sure. On peut commander une bière, si possible? Merci.
<gasps> Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. โอ้ย
Too much. Too excited. Yum, yum, yum.
You will be sick tonight.
Huh?
You will be sick.
No, never.
Your stomach, you will see. Huh?
You have your gyoza? You have it? Your gyoza?
What? Gyoza, they should be. Cannot anymore.
What? Yummy, yummy. อร่อย Not so much people. Wow, yummy. Oh. But if you don't eat sim, but you can make a open for me now.
What?
I said you don't eat shrimp, but sometimes you can open for me now.
I don't eat what?
You don't eat shrimp,
Shrimp. Yeah.
but sometimes you can open for me now.
Mm-hmm.
Yeah. Is it first time for you?
To take it?
Yeah, not to open now.
No, it's not the first time. Why? I don't do it good?
Hmm. No, I just asked.
Huh?
No, no problem. I put it down.